ออกกำลังกายครับ
คนลาวก็เริ่มมีเทรนด์รักสุขภาพอุ้ยเขาออกกำลังกายมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เดินออกกำลังกายนะครับ รักสุขภาพนะครับ อ่า ทางขึ้นภูสะเหลา
แต่บ้านเรามันเยอะกว่าไง
เนี่ยเห็นไหมครับ
อัน ทั้ง ทั้งทั้งภาคกลางค่ะ ทั้งภาคใต้ก็เห็นขึ้นแล้วค่ะ ส่วนไรส่วนไรมรณภาพแล้ว
ไม่เนี่ยมีพระรออยู่
ที่ที่เป็นผู้สร้างนะคะหลวงปู่สร้างมูล
อืม นี่ นี่คือวัดภูสะเหลานะครับ วิววิววัดภูสะเหลาท่านก็เราจอดรถปุ๊บเราก็เดินขึ้นมาได้เลย หรือจะเดินขึ้นไปดูพระองค์ใหญ่ นะครับ
ธัมมะวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
นี่ครับเรามาวัดภูจอดรถ เดินเข้า ถวายของพระเดินมาตรงนี้ ตรงทางลงนั่นแหละครับ จะมีพระองค์ใหญ่อยู่ นี่ ตอนนี้เรา ดูสะพานญี่ปุ่นลาวนะครับ นี่คือแม่น้ำโขงดูครับ นั่นคือเมือง ปากซีนะครับ อ่า อันนี้ภูเขาอะไรนะเอื้อย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภูท้าบาเจียง
ภูท้าบาเจียงนะครับ นี่ในตำนานครับ นี่ครับเราเดิน จากตรงนี้นะครับ หรือลานจอดรถเดินขึ้นไป ก็ไปถวายของพระได้แล้ว แต่เรามาเดินนี่ครับ นี่ความงามของวัด ของพระใหญ่นะครับ หันหน้าเข้าที่ลาวนะครับ ครับ มีทางลงด้วย มีทางลงนะครับ อ่า เราก็เดินลงไปชมวิว นะครับ ของลาว เดี๋ยวขอเป็นอย่างนี้ดีกว่า นี่จะได้เห็นชัดๆนะครับ